สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงฟันธงตรงประเด็นวันนี้นะครับผมกำลังเกาะติดสถานการณ์ม็อบของพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์หรือว่าเสอ้ายที่จะมีการจัดชุมนุมขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนแล้วก็ปรากฏว่า ขณะก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคงจำได้นะฮะว่าวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณหรือว่าโกตีซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุของคนเสื้อแดงประกาศว่าถ้าม็อบเสอ้ายเคลื่อนพลเมื่อไหร่กลุ่มเสื้อแดงและโกตีก็จะเคลื่อนพลเหมือนกันจนมันกลายเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นว่าแดงกำลังจะไปชนกับม็อบเสอ้ายหรือไม่ปรากฏว่าวันนี้ครับคุณผู้ชมครับขณะที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่นี้ผมก็เลยบุกมาที่สถานีของโกตีแต่ในระหว่างทางที่กำลังเดินทางเข้ามาปรากฏว่าสิ่งที่เจอไม่ปกติเหมือนกับอดีตที่ผมเคยมา วินาทีแรกที่เดินเข้ามาปรากฏว่าเจอกับมวลชนเสื้อแดงบางกลุ่มซึ่งเขาบอกว่าณวันนี้โกตีกับเขาอยู่กันคนละฝั่งเป็นเพราะพฤติกรรมของโกตีซึ่งต่างจากอดีตมันก็เลยกลายเป็นประเด็นละฮะที่ผมสนใจว่าสุดท้าย ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ที่โกตีประกาศบอกว่าแดงพร้อมจะออกไปต้านม็อบเสอ้ายแต่ทำไมเมื่อผมมาถึงจุดที่สถานีโกตีเคยอยู่ปรากฏว่าเสื้อแดงบอกฉันไม่ร่วมกับโกตีอีกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวันนี้ครับช่วงฟันธงตรงประเด็นจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กับบุคคลซึ่งต้องบอกว่านี่คือเสื้อแดงและเคยร่วมวิทยุเสื้อแดงกับโกตีแต่วันนี้เขาประกาศว่าเดินกันคนละทางวันนี้นะครับคุณผู้ชมฮะที่อยู่กับผมทั้งหมดข้างๆนี้ไล่เลียงก็คือเอาท่านแรกก่อนนะฮะถ้าคุณผู้ชมจำได้เคยมาพูดคุยในรายการของเราพร้อมกับโกตีด้วยแต่วันนี้ถูกโกตีแจ้งจับฐานไปลักเครื่องส่งขยายเสียงของโกตีและวันนี้ประกาศว่าอยู่กันคนละข้างแล้วล่ะฮะคุณสอนลักษณ์มาลัยทองนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะให้พูดนะฮะแล้วไล่เลียงถัดมานะฮะก็คือคุณกระแตนะฮะอ่าท่านนี้สวัสดีครับไล่เลียงถัดมานะฮะท่านที่อยู่ริมสุดก็คือคุณตังเมนะฮะสวัสดีครับแล้วก็พี่ท่านนี้นะฮะก็คือคุณตรีนะฮะอ่ะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวจะได้ส่งไมค์กัน วันนี้มาจริงๆแล้วเนี่ยผมกะจะมาเจาะประเด็นต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะฮะกะจะมาเจาะประเด็นว่าจริงหรือเปล่าที่แดงจะบุกไปชนกับม็อบเสอ้ายแล้วปรากฏว่าผิดคาดฮะเมื่อมาถึงแดงทั้งหมดบอกฉันไม่ได้ร่วมกับโกตีแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเอาเริ่มต้นก่อนเลยนะฮะคุณสอนลักษณ์มาลัยทองเราเคยเจอกันแล้วด้วย
ครับผมครับสวัสดีคุณพุทธ
ไปนั่งคู่กับโกตีเลยด้วยซ้ำ
ครับผมครับ
ถ้าเกิดอะไรฮะวันนี้คุณกับโกตี
เราต้องเริ่มเล่าเล่าเรื่องเริ่มต้นก่อน
เออ ครับ
ในขณะ ช่วงพลก
อืม
ตอนนั้นเรายังไม่ได้เป็นรัฐบาลนะอ่า
อืม
ผมเองเนี่ยโกตีต่างหากที่เดินมาหาผม
อืม
ผมอยู่แปดเก้าแปดห้า
อืม
ผมอยู่มาทุกช่วงในการต่อสู้
อันนั้นคือคลื่นวิทยุของเสื้อแดงใช่ไหมฮะอ่าอ่า
ถูกต้องครับมีคลื่นเดียวครับในแอเรียแถวนี้จังหวัดปทุมหลังจากที่คลื่นลำลูกกาถูกยุบไปก็มีแปดเก้าแปดห้าคลื่นสายไหม
อ่า อืม อืม อืม
อ่านะฮะและผมอยู่ในอ่าอยู่ในคลื่นนั้นและนำพาพี่น้องเรามาตลอด
อืม อืม ครับ
ต้นทุนพื้นฐานเรามาเราเราต่อสู้ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องมาตลอด
อืม อืม
โกตีเดินไปหาผมครั้งแรกเพื่อให้ประชาสัมพันธ์ในการจัดงานที่จังหวัดปทุมธานี
อืม เออ
ซึ่งตอนนั้นเป็นงานของพี่เล็กอ่าเป็นคนของคนเสื้อแดงในในพื้นที่จังหวัดปทุม
อืม อ่ะเอาไม่เป็นไรฮะเอาตรงนี้สรุปก็คือว่าตอนนั้นโกติเดินเข้ามาหา
ครับ ถูก
แล้วหลังจากนั้นก็เลยร่วมกัน
ถูกต้องครับ
อุดมการณ์มาเหมือนกันแหละตอนนั้น
ถามว่าอุดมการณ์เหมือนกันหรือไม่ผม
เออ
เขาเดินเข้ามาหา
อืม
เราเห็นว่าเขาเป็นคนเสื้อแดง
อืมอืม
แล้วผมก็ต่อสู้มาตลอด
อืม
ก็โอเค
อืม
ก็ไม่ถ้าเป็นคนเสื้อแดงก็ไม่ไม่ไม่ได้ไปติง
อ่าสุดท้ายมาร่วมกันจนกระทั่งคุณเองกับโกติก็มาออกรายการของผม
ถูกต้องครับ
แล้วคุณก็บอกว่าพวกคุณคือแดงนอกคอกประกาศกับผมเลยแต่จู่ๆวันนี้
ผมไม่ได้ประกาศนะฮะ
เออวันนั้นโกติพูด
ผมไม่ได้ประกาศ โกตีคนเดียว
เออแต่คุณแต่คุณไม่คัดค้านวันนั้นที่คุณนั่งกับผม
คุณก็ ถูกต้องครับเพราะว่าเขาไม่แต่ในในในที่บริหารที่สถานีอ่าร้อยสี่เนี่ยเราคัดค้านตลอดอยู่แล้ว
เออ เออ ฮะ อืม
ผมเป็นแดงประชาชนผมไม่ได้แดงนอกคอกคำว่านอกคอกในพจนานุกรมเนี่ยคือลูกนอกคอกที่ใช้ไม่ได้
อืม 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 อืมก็คือโกติรับคนเดียวอ่ะพูดง่ายๆ
คนเดียวเขาคนเดียวไม่เกี่ยวกับผม
แต่ประเด็นก็คือพอสุดท้าย
ครับ
พอวันนี้อย่างผมจะมาเนี่ยโกติประกาศบอกยี่สิบสี่นี้เขาจะระดมพล
อ่า
ผมมาถึงปุ๊บ
แล้วโดนพลเรื่องอะไร
อาจจะเพิ่งดิผมมาถึงปุ๊บผมมาเจอพวกคุณพวกคุณบอก
<laughs> ครับ
ฉันไม่ได้เคลื่อนไหวโกติ
ถูกต้อง
ผมก็เลยสงสัยว่าอ้าวคุณก็เคยนั่งกับโกตินั่งอยู่กับผม
อ่า
มันเกิดอะไรถ้าอย่างนั้นมันเกิดอะไรแล้วตอนนี้
เริ่มต้นเลยนะครับ
เออ
ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับสถานีเสื้อแดงสถานีวิทยุประชาชนหนึ่งศูนย์สี่จุดหนึ่งศูนย์เนี่ย
อืม อืม เออ
เราเป็นสถานีประชาชน
ครับ
เราไม่ได้เป็นสถานีโกตีโกตีแอบอ้าง
อืม อืม
สถานีเป็นสถานีประชาชน
อืม
ไม่ใช่สถานีโกตี
แต่เวลาไปไหนเนี่ยทุกคนจะเห็นนะฮะหรือแม้แต่สื่ออย่างพวกผมก็เห็นโกติมาแล้ว
ก็ในเมื่อว่าเขาทำ พี อาร์เนี่ยฮะ
เออเออ
พีอาร์ ติดรถเราไม่ห้าม
อืมอืม
พีอาร์ ติดรถแต่คุณต้องยอมรับตัวคุณเองว่าเราเป็นตัวแทนเหมือนคุณพูดมาเนี่ยจะบอกว่า
อืม ฮะ อืม
ไอ บี ที วี ไม่ได้ต้องบอกว่ารายการของคุณพูดนะถูกต้องอย่างนี้ถูกต้องแต่นี่บอกสถานีโกติมันไม่ใช่
อืม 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 อ๋อ
สถานีเป็นสถานีของประชาชน
คือตอนหลังหมายความว่าโกติพยายามจะไปบอกว่านี่คือสถานีโกติอย่างนั้นหรือเปล่าฮะมันก็เลยทำให้พวกคุณซึ่งจริงก็ถือว่าร่วมกันก่อตั้งมา
ถูกต้องครับ มันไม่ คือโกติแทบจะไม่ได้ออกเงินเลยด้วยซ้ำ
ไม่ได้ออก
ถูกต้องครับ
อ้าวแล้วทำไมเขาประกาศอะไรมาเป็นโกติตลอดฮะ
กันนี่ไงฮะเขาเรียกว่าแฝงทำโปรอ่าโปร
อืม อืม
อ่าโปรโมตตัวเองไงฮะ
ไม่แล้วทำไมตอนแรกคุณยอมรับ
ผมไม่ได้ยอมรับ
อืม
ไม่มีพี่น้องประชาชนไม่ได้ยอมรับนะ
ไม่แต่ทำไมตอนนั้นไม่มีข่าวออกมาเลยว่าเฮ้ยพวกคุณเอง มีปัญหากัน
เราไม่อยากให้เสื้อแดงแตกแยก
อ๋อ
แต่เราเฝ้าดูพฤติกรรม
เออ อืม
เฝ้าดูพฤติกรรมหลายเหตุการณ์
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหน้ากองปราบไม่ว่าจะเป็นหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งผู้ใหญ่
อืม อืม
เตือนหลายครั้งว่าอย่าได้ออกไปแล้ววันนี้คนที่ออกไปไม่โดนถูกตีก็ถูกดำเนินคดี
อืม อ่า อืม อ่ะเดี๋ยวจะได้มาเล่าตรงนี้
อ่า
กำลังจะบอกว่าต้นเหตุก็คือว่าคุณรับกับอุดมการณ์ของเขาไม่ได้ถูกไหมฮะตอนนี้
อุดมการณ์ของคนเสื้อแดงซึ่งไปช่วยพี่น้องประชาชนผมรับได้แต่เป็นอันธพาลเหมือนคุณตั้งให้ผมรับไม่ได้
เออ เออเออ เออเออ
เพราะคนเสื้อแดงไม่ใช่อันธพาล
คือตอนนั้นเขาบอกว่าเขาแดงนอกคอกโกติบอกแดงนอกคอกผมคือแดงอันธพาลก็ไม่เป็นไร
ก็ ก็เรื่องของคุณ
เออ
อย่างนั้นก็เรื่องของคุณ
คือตอนแรกว่าณวันนี้จุดของพวกคุณเสื้อแดงคือรับไม่ได้อีกแล้วกับความคิดของเขา
ถูกต้องครับ
ก็เลยเหมือนกับว่าสถานีของเสื้อแดงตอนนี้ไม่มีโกติอีกแล้ว
ไม่มีครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมมาผมก็เลยแปลกใจว่าคุณไม่ร่วมกับเขาวันที่ยี่สิบสี่นี้
ประชาชนผมก็ไม่ร่วม
อืม ไม่ร่วม
เพราะว่าในเมื่อว่าการก้าวเดินกันมาเนี่ยเราเป็นสถานีประชาชนเรารักษาพี่น้องคนเสื้อแดงมาตั้งแต่ปีสี่เก้า
อืม ครับ อืม อืม
มาถึงวันนี้ ห้าหก ปีแล้ว
อืม
แล้ววันนี้คุณมาถึงปุ๊บคุณมาแบ่งเป็นแดงนอกคอกเอาคุณแยกตัวทำไม
อืม อืมอืม
คุณคุณแบ่งเพื่ออะไร
อืมไม่แล้วตอนที่คุณจัดรายการด้วยกันเนี่ยเวลาเขาประกาศเขาเป็นแดงนอกคอกแดง hardcore
ไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว
อ้าวทำไมตอนนั้นคุณปล่อยให้เขาไปออกสื่อได้อ่ะ
ไม่ฮะ
เออ
เขาลั่นไปออกเองถือวิสาสะนะครับ
อืม ไม่แล้วเวลาเขาจัดเสื้อแดงของคลื่นพวกคุณเขาก็ประกาศ ทำไมคุณไม่ตำหนิเขาเหรอตอนนั้น
ตำหนิครับ
อืม
เข้าเข้าประชุมแต่ละครั้งแต่ละรอบเราบอกห้ามใช้
อืมอืม
ห้ามใช้ถ้าจะใช้ก็ใช้ตัวคุณคนเดียวอย่ามายุ่งเกี่ยวกับสถานี
อืม อย่าไปเหมารวมว่านี่คือแดงนอกคอกทั้งหมด
ถูก ถูกต้องครับ
อืมแต่ไม่ฟัง
อย่างผมจะอย่างอย่างผมเนี่ย
อืม
ในในนามจัดรายการผมเป็นประธานสภานกเขา
อืม
ก็คือ สภาประชาชนเนี่ย
อืม
ผมก็เป็นของผมคนเดียว
อืม
ไม่เกี่ยวกับประชาชน
อืม
คุณจะนอกข้องเรื่องของคุณแต่คุณอย่าเอาสถานีไปยุ่งเกี่ยวเพราะว่าสถานีเป็นเป็นสถานี
อืม อืม
หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่งศูนย์ สถานีประชาชน
อืมอืมอ่ะเอาตรงนี้ฮะท่านต่อมานะฮะคุณกระแต
อ่า
ทำอะไรอยู่ในสถานีวิทยุฮะจริงๆอืม
ก็เป็นมวลชนเนี่ยค่ะ ชอบความยุติธรรม
อืม
ไม่ชอบแบบหาผลประโยชน์แฝงมาในรูปแฝงมาแบบว่า
อืม
ช่วยเหลือประชาชนแต่แฝง
อืมคุณกระแตคือคนหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เราคุยกันคุณกระแตก็คือเป็นคนซึ่งอยู่ตรงกองปราบใช่ไหมฮะแล้วก็เกิดเหตุการณ์ม็อบเสื้อเหลืองปะทะกับเสื้อแดง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นโกติเองก็บอกกับผมเหมือนกันว่าเขาไม่ได้เป็นการปลุกระดม ข้อเท็จจริงเป็นยังไง
เขาปลุกระดมตั้งแต่ตอนกลางคืนที่เขาจัดรายการแล้วแล้วตอนนี้ผู้ใหญ่เขาโทรโทรมาประมาณว่าปรามเขาไม่ไม่ไม่ให้ปลุกระดมไม่ให้พี่น้องออกไป
อืม อืม
พี่สอนรักก็เป็นคนพูดแล้วเช้ามาเขาก็ยังปลุกระดมใครไม่แดงไอ้ใครไม่ไปคือไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เสื้อแดง
อืม แต่คุณไปนะวันนั้น
วันนั้นไปที่ไปคือไม่ได้ว่าอยากจะไปนั่นคือ
อืม อืม
ไปไปวัดระฆังก่อน
อืม
ไปสวดมนต์นั่งสมาธิจะไปทุกเดือน
อืมอืม
แล้ว ขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ มันจะมีแยกพหลพหลกับวิภาวดีจะไปทางไหนดี ก็ตัดสินใจเข้าเข้าพหลมาดูพี่น้องเราว่า
อืม
สลายหรือยังพอเข้ามามันเกิดชุลมุนชุลเกก็เลยลงมาถาม
อืม
ถามพวกเพื่อนนี่แหละพวกเสื้อแดงด้วยกันนี่แหละวันนั้นไม่ได้ใส่แดงเข้าไป
อ่าอ่า
พอถาม แล้วตอนนี้มันจะมีอยู่คนนึงถามเสร็จยังไม่เสร็จเลยอ่ะ เสื้อเหลืองมากระชากไปตบไปกระทืบอ่ะแล้วเราไม่เข้าไปช่วยได้ยังไง
อืม อืม
พอเข้าไปช่วยก็โดนเข้าไปหมัดนึง
อืมไม่แล้วตอนนั้นอ่ะคุณก็บอกว่าคุณไปเพราะคุณไปโดยบังเอิญหรือเปล่าวันนั้น
ไม่ได้บังเอิญค่ะคือตั้งใจไปดูมวลชนว่าสลายหรือยังเราจะบอกว่าเอออย่ามาเจอกันเลย
เออ อ่า แต่ตั้งแต่วันแรกที่โกติประกาศคุณไม่เห็นด้วยที่จะให้ไปรวม
ไม่เห็นด้วยแล้วไม่ได้ว่าจะอยากไป
ทำไมตอนนั้นมันมันปรามกันไม่อยู่แล้วเหรอฮะ
มันไม่อยู่ค่ะเพราะว่าเขาเขารั้นนะคะ
อืม อืม
เขาอยากเอาชนะ
อืมชนะใคร
ผมไม่ทราบ
อืม
อ่าตรงนี้อ่าหนูหนูก็ไม่อยากจะพูดแล้วแต่
อืม
คือความจริงอ่ะความรู้สึกอ่ะคือแบบมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
มันจะเอามวลชนไปตีกันทำไมแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลา
คือ อ่า
อ่าเวลาที่ว่าคุณเรียกมวลชนไปไปตีกันแล้วคุณอยู่ไหน วันนั้นคุณใส่เสื้ออะไรคุณใส่เสื้อสีน้ำเงินทำไม
เขาบอกเขาอยู่กองปราบนะ
อยู่กองปราบบ้าอะไรเขาอยู่โน่นเขาไปนั่งกินกาแฟอยู่พรรคเพื่อไทยกระดิกเท้ากินกาแฟอยู่แล้วใส่เสื้อน้ำเงินน่ะมันอยู่เสื้ออะไรมันสลิมหรือมันอะไรแล้วเอาเสื้อสลิมไปขายอ่ะ
เออ อืม อืม คุณปล่อยมาได้
รับไม่ได้
คุณรับไม่ได้แล้วตอนนั้นกลับมาถามจริงตอนนั้นคุณถามเขาตรงๆไหมว่าเฮ้ยทำไมโกติคุณทำอย่างนี้
เงียบ แล้วถามว่าพี่
ถามไหมถามไหมตอนนั้นถามโกติไหม
คือไม่เจอไงไม่เจอแล้วเขาก็เงียบแล้วตอนนี้คือมันจะอึมครึมกันต่างคนก็ต่างไม่พูดกันแล้วพอมาระเบิดลงแล้วตอนนี้พี่ดามา
เออ อืม อืมคุณดารุณีกิจบุญญาลัยอ่า
ใช่แต่แล้วตอนนี้เขาบอกว่ากาดเขาจะโดนคนเดียวอ้าวแล้วตอนนี้ก็ถามต่อหน้าพี่พี่ดาว่าตกลง ตกลงเออสถานีนี้โดนกี่คนแล้วพี่ส้มก็บอกว่า เออกระแตก็โดนแต่ไปแจ้งไปแจ้งกับเออ
อืม
เรียนเลสกิลแต่ในนามร้อยสี่
เออ
แล้ว
อ่ะคือยังไงฮะคือจะบอกว่ามีคนบาดเจ็บด้วยแต่โกติรับผิดชอบไหมตอนนั้น
มี ไม่รับผิดชอบค่ะเขาเอาแค่กาดเขาอย่างเดียว
เออ คือช่วยเหลือเฉพาะการของเขาแต่พวกคุณซึ่งก็คือรวมกลุ่มวิทยุเหมือนกัน
ถูกค่ะแล้วพวกเรามวลชน มวลชนอยู่อยู่เนี่ยร้อยสี่เนี่ย
เออ
จะตายก็เพื่อร้อยสี่เนี่ย
เออ อืม
เพื่อความถูกต้องเนี่ยแต่ถามหน่อยว่าคุณน่ะเคยเห็นบ้างไหมว่าเราไปช่วยออกไปช่วยเนี่ยพี่น้องเราโดนกระทืบโดนน่วมเนี่ยพอเวลา
อืม อืม อืม
เหตุการณ์สลายแล้วคุณโผล่มาแล้วคุณใส่เสื้อน้ำเงินน่ะมันหมายความว่ายังไง
อืม อ่ะเอาละฮะ
อยากจะถามเนี่ย
คุณตังเมใช่ไหมฮะอันนี้อ่ะเดี๋ยวส่งไมค์สักนิดนึงทำอะไรอยู่ฮะทุกวันนี้
ก็เป็นคณะกรรมการของร้อยสี่ค่ะ
อืมมันเกิดอะไรขึ้นฮะทำไมวันนี้โกติตอนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าโกติก็ไปตั้งอีกคลื่นหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ประกาศว่ายี่สิบสี่นี้เขาจะรวมพลเพื่อจะชนกับม็อบเสอ้าย
อือฮึ
คุณเองอะ คุณเองไม่ได้ไปกับโกติไม่ได้ไปอยู่กับโกติทั้งที่เคยอยู่ด้วยกันมาก่อน
ไม่ค่ะ คือ คือคือก่อนหน้านี้นะคะ
อืม
อ่า ในกิจกรรมของโกตี๋หลายๆกิจกรรมนะคะ
ครับ อืม
คือทางทางคณะกรรมการหรือว่ามวลชนทั่วๆไปเนี่ยที่ที่เป็นส่วนรวมเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ด้วยคือจะไม่เห็นด้วยนะคะ
อืม อืม
แต่แต่แต่เราก็ไม่ทราบว่าเหตุผลอะไรที่เขาทำ
อืม
นะคะ
ไม่ตอนนั้นคือถ้าผมเองคนนอกเนี่ยผมผมอาจจะนึกว่าเฮ้ยทำไมเวลาประชุมกันเวลาคุยกันคุณไม่บอกโกตี๋เหรอเฮ้ยว่าโกตี๋ไม่เอาหรือมันไม่ประกาศทางวิทยุไปเลยว่าโกตี๋ทำคนเดียวพวกเราไม่เกี่ยวแต่ทำไมตอนนั้นมันเหมือนกับเฮ้ยพวกคุณรวมไปกับเขาหมดเลย
คือ คือคือคือ
อืม
อ่าในเรื่องของการยับยั้งเนี่ยเรามีการยับยั้งเกือบทุกครั้งนะคะ
อืม ครับ
แต่เขาไม่ฟังแต่จะให้เราไปประกาศอะณตอนนั้นมันไม่ได้ในเมื่อเขาคือหนึ่งในร้อยสี่จุดหนึ่งศูนย์เราก็ต้องให้เกียรติเขา
อืม ไม่งั้นมันจะกลายว่าสังคมจะมองว่าแดงแตกอย่างนั้นหรือเปล่าฮะที่ตอนนั้นต้องเก็บเอาไว้
อ่า อืมใช่ถูกต้องถูกต้อง
อืมอืม
เพราะว่าเราเราไม่ต้องการให้ให้ให้ตรงเนี้ย เกิดคำคอรหาหรือว่าให้คนได้มองว่าเออวันนี้นะร้อยสี่จุดหนึ่งศูนย์สถานีเสื้อแดงเนี่ยเราแตกกันแล้ว
อืม อืม
แต่การกระทำของเขาเนี่ยนับวันน่ะเขายิ่งทำเหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะแตก
อืม
นะคะคือคือด้วยการที่ว่าอ่าออกไป ทำกิจกรรมต่างๆโดยที่ไม่ฟังเสียงการคัดค้านของคณะกรรมการประชาชนหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ที่ให้คำแนะนำมานะคะ
อืม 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 คือแสดงว่าก่อนหน้านี้ถ้าย้อนความกลับไปทั้งที่หน้ากองปราบก็ดีหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ดี
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
คุณกำลังจะบอกว่าพวกคุณไม่เห็นด้วยกับเขา
ไม่เห็นด้วยค่ะ
เออ
ค่ะ
อ่ะแล้วทำไมมันเกิดเรื่องจนได้ฮะ
เขารั้นไงฮะ
ไม่แล้วกลับมาคุณไม่ไม่ถามเหรออย่างที่ผมสงสัยไงชาวบ้าน
เพราะ อืม
คือเฮ้ยทำไมคุณไม่ถามเขาเหรอเฮ้ยทำไมโกติคุณทำอย่างนั้นทำไม
คือคือตรงนี้นะคะ
อืม
เวลาเขากลับมาเนี่ยนะเขาจะไม่มีอะไรให้เราคือเขาก็จะไปอยู่ส่วนของเขาคือตอนเนี้ยเหมือนกับแบบว่าข้างในอ่ะมันเกิดอ่าภาวะที่ว่าเราคุยกันไม่ได้นะคุยกันไม่ได้เพียงแต่เตือนกันเป็นบางครั้งแต่ฟังไม่ฟังเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเขา
อืม อืม อืม
เราก็จะมองเขาจับตามองเขาอยู่ว่าการกระทำของเขาที่เกิดขึ้นทุกครั้งเนี่ย
อืม
เขาทำเพื่ออะไรและจนถึงวันหนึ่งเนี่ยเราก็มีคำตอบในใจเราว่าเขาทำเพื่ออะไรแต่
อืม ทำเพื่ออะไรฮะโกติบอกทำเพื่อประชาธิปไตย
อืมก็ก็ตรงนี้ก็เป็นคำพูดของเขานะคะแต่เราก็อยากให้ประชาชนและก็สื่อต่างๆได้มองว่าสิ่งที่เขาทำหรือว่าสิ่งที่คุณเห็นที่คุณสัมภาษณ์เรามาก่อนหน้านี้ว่าเขาทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
อืม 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 อืม
ในขณะที่ผู้ใหญ่หรือว่ามวลชนหลายๆฝ่ายไม่ต้องการให้ ประชาชนออกไปปะทะกัน
ครับ อืม
หรือว่ามีปัญหาเพราะว่ามันจะเป็นผลกระทบกับรัฐบาล
อืม อืมเพราะก่อนหน้านี้หลายคนก็บอกถ้าแดงออกไปไปชนกับอีกม็อบหนึ่ง
ถูกต้อง
รัฐบาลยิ่งจะไปเร็วแต่โกติก็เคยประกาศบอกกับผมถ้าเสอ้ายมาโทษนะฮะโกติบอกเจอตีน
ถูกต้อง อ่า
คือผมก็ยังนึกว่ากลุ่มพวกคุณจะระดมพลไปตีกับเขา
ก็คำว่าเจอตีนเขาคงจะเจอตีนเสอ้ายมากกว่านะคะไม่ใช่ไม่ใช่อ่าเสอ้ายเจอตีนเขานะคะ
เออเออ เอออ่ะเอาละฮะคุณตรีนะฮะขออนุญาตสักนิดหนึ่งคุณตรีนี่ทำอะไรยังไงอยู่ฮะ
ค่ะ คือพี่ตรีเป็นคณะกรรมการรุ่นก่อตั้งตั้งแต่เริ่มแรกของคลื่นร้อยสี่จุดหนึ่งศูนย์นะคะ
อืม ของคลื่นวิทยุเสื้อแดงอ่า อืม
คือตอนนั้นน่ะเริ่มก่อตั้งนี่คือเลือกตั้งเสร็จแล้ว
ครับ
พอเลือกตั้งเสร็จแล้วเราก็อยากมีสถา
อืม